titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน Gucci Universal Collection Exhibition วิดีโอประกาศของตอนที่ สอง ถูกปล่อยออกมา เซียวจ้านที่สง่างามและหรูหราทำให้ทุกคนหลงใหล ทุกคนยกย่องความลงตัวระหว่างชนชั้นสูง และความหรูหราระดับ high-end ของเซียวจ้าน พวกเขาได้แสดงความคิดเห็นว่าเซียวจ้านคือความหรูหราของการเดิน มันดูแพงมาก ไม่มีสไตล์อื่นที่เหมาะกับเซียวจ้าน ดีไปกว่านี้ ในขณะเดียวกัน ในการถ่ายทอดสดในตอนเย็น ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเวลาไทย เซียวจ้านได้แต่งตัวเป็นเด็กผู้ชายที่เรียบง่าย และสดชื่น ด้วยเสื้อยืดสีขาว เสื้อเชิ้ตสีขาว และกางเกงยีน เขาเปล่งประกาย หล่อ สดใสและดูอบอุ่นมาก ลุคนี้มีความแตกต่างจากเซียวจ้านในหนังสั้นของกุชชี่มากจริงๆ และดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ในระหว่างการถ่ายทอดสด รอยยิ้มของเขายังคงอ่อนโยน และสามารถเยียวยาจิตใจของผู้คนได้ รอยยิ้มของเขาหวานไปถึงก้นบึ้งของหัวใจ เซียวจ้านคนนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากวิดีโอของกุชชี่อันสูงส่งและสง่างาม ซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกห่างกันสุดขั้ว มันคือเซียวจ้านที่มีใบหน้านับพันจริงๆ ทุกใบหน้าของเขานั้นยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ ในระหว่างการถ่ายทอดสด พิธีกรได้เล่นเกมจริง และเท็จกับเซียวจ้าน เซียวจ้านได้ตอบคำถามทุกข้อ และทำการบ้านมาอย่างดี โฮสต์ยังเป็นเพื่อนเก่าที่เคยร่วมมือกับเซียวจ้านมาหลายต่อหลายครั้ง ดังนั้นในเซสชั่นทั้งหมดจึงดูผ่อนคลายมาก และเป็นธรรมชาติมาก เซียวจ้านยังเป็นคนใจกว้าง และไร้เดียงสา เราสามารถเห็นด้านที่น่ารัก และซุกซนมากของเซียวจ้าน ในหลาย ๆ รายละเอียด เขารู้สึกตื่นเต้นมาก เมื่อได้ยินว่าเต็นท์ถูกตั้งค่าสำหรับตั้งแคมป์ แม้แต่พิธีกรยังพูดติดตลกกับเขา ซึ่งทำให้เขาเกือบจะเชื่อ การแสดงออกบนใบหน้าของเขาทำให้ผู้คนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เป็นเวลานานแล้วที่เซียวจ้านไม่ได้แสดงท่าทีที่ซุกซนเช่นนี้ แบรนด์นี้ร่วมมือกับเซียวจ้านเป็นปีที่สองแล้ว และอัตราการต่ออายุของแบรนด์ที่เขารับรองทั้งหมดก็สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทึ่งของเซียวจ้านที่ไม่เหมือนใครในวงการบันเทิงในประเทศ สิ่งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงชื่อเสียง และอิทธิพลอันยิ่งใหญ่ที่เซียวจ้านนำมาสู่แบรนด์ ตลอดจนผลประโยชน์ที่เป็นเม็ดเงินจริง ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม การรับรองใหม่ของเขามีเพียง Oreo เท่านั้น และส่วนที่เหลือเป็นการต่ออายุของแบรนด์เดิม อย่างไรก็ตาม ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา จำนวนการรับรองโดยรวมของเซียวจ้านยังคงอยู่ที่มากกว่า สามสิบ รายการ การทำงานของสื่อโฆษณามากกว่า สามสิบ รายการ มีการถ่ายทอดสดของแบรนด์ การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด เป็นต้น ล้วนมีรายละเอียดและซับซ้อน เซียวจ้านจบทุกงานได้ดีมาก ด้วยความร่วมมือระดับสูง และการประสบความสำเร็จในระดับสูง เซียวจ้านทำทุกงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆค่ะ คำสุดท้ายคำรับรองของเซียวจ้านนั้นดีมาก ฉันจะรับมันไว้ เมื่อเร็วๆนี้ เซียวจ้านเพิ่งถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงบนอินเทอร์เน็ต ได้ประกาศอย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่อง ในการประชุมทางธุรกิจการรับรอง ขณะนี้แบรนด์หลักสองแห่งอยู่ในสถานะ รอการโปรโมท แบรนด์หนึ่งก็คือ นม และอีกแบรนด์หนึ่งก็คือโทรศัพท์มือถือ อย่างไรก็ตาม เกี่ยวกับการเปิดเผยส่วนนี้ของโทรศัพท์มือถือ ได้มีการอุ่นเครื่องอย่างต่อเนื่อง ในระยะยาวบนอินเทอร์เน็ต และไม่มีการแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ นี่เป็นจุดเด่นของความปรารถนาของปีเตอร์แพนมาโดยตลอด ตามรายงานดังกล่าว เซียวจ้านจะมีแบรนด์หลักสองแบรนด์ที่จะประกาศ ซึ่งเป็นโฆษกสำหรับนม และโทรศัพท์มือถือที่รอการประกาศอย่างเป็นทางการ บล็อกเกอร์ได้ระบุอย่างชัดเจนว่า นมจะประกาศอย่างเป็นทางการในปลายเดือนพฤษภาคม และโฆษกโทรศัพท์มือถือจะประกาศอย่างเป็นทางการหลังจากละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้านเริ่มต้นขึ้น สำหรับเซียวจ้าน อิทธิพลและเสน่ห์อันแรงกล้าของเขาในปัจจุบัน ธุรกิจการรับรองของเซียวจ้านมีมากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งแบรนด์หรู เซียวจ้านก็ยังสามารถทำอะไรได้อีกมากมาย ผลลัพธ์ของการเลือกของเซียวจ้านนั้น มีความชัดเจนในตัวเอง และมันก็สามารถทำกำไรได้มากมาย เมื่อเห็นปฏิกิริยาของแฟนๆ ทุกคนมักจะเน้นย้ำถึงการรับรองโทรศัพท์มือถือของเซียวจ้านมาเนิ่นนานแล้ว ซึ่งได้มีการเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต แต่เขาก็ไม่เคยยอมรับการประกาศอย่างเป็นทางการ อันที่จริง โดยส่วนตัวแล้ว พี่ปันเองก็ต้องการให้เซียวจ้านร่วมมือกับแบรนด์โทรศัพท์มือถือ เช่นเดียวกัน เพราะโทรศัพท์เครื่องเก่าก็ได้ใช้มาเป็นเวลานานแล้ว แต่สุดท้ายพี่ปันก็ได้เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว หากข่าวนี้เป็นจริง พี่ปันก็แอบรู้สึกเสียใจเล็กน้อย ที่พลาดโอกาสนี้ แต่ก็ยินดีด้วยที่เซียวจ้านจะรับรองโทรศัพท์มือถือ อย่างไรก็ตาม แฟนๆของเซียวจ้านส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อันที่จริง พวกเขาก็ไม่ได้ซื้อโทรศัพท์มือถือมานานแล้ว เช่นเดียวกัน เพราะพวกเขาได้แต่รอว่า พวกเขาจะเปิดเครื่องใหม่ในวันที่เซียวจ้านประกาศอย่างเป็นทางการ เนื่องจากมีการเปิดเผยบ่อยครั้ง ว่าเซียวจ้านจะมีความร่วมมือในด้านนี้ จึงไม่ได้รับการซื้อใหม่ พูดง่ายๆก็คือ พวกเขารอแล้วรอเล่า เพราะเซียวจ้านได้รับความรักอย่างสุดซึ้ง จากสาธารณชน ด้วยรูปร่างที่หล่อเหลา และคำพูดที่สง่างามของเขา นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางคนบอกว่า เซียวจ้านจะมีการเปิดตัวนิตยสารใหม่ สามเล่ม ได้แก่ Super L L และ L Men ทันทีที่มีข่าวนี้ออกมา ก็ทำให้เกิดการพูดคุยกันอย่างเผ็ดร้อนในหมู่ชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนบอกว่า สิ่งนี้สามารถครอบคลุมทั้งซีรีส์ หลายคนอาจคิดว่าเป็นนิตยสารเล่มเดียวกัน เพราะชื่อเหมือนกัน อันที่จริง นิตยสารทั้งฉบับนี้มีความแตกต่างกัน L เป็นนิตยสารหลัก อีกสองฉบับเป็นนิตยสารสำหรับผู้หญิง และอีกเล่มเป็นนิตยสารของผู้ชาย โดยปกติแล้ว นิตยสารหลักจะมีอันดับสูงสุด มีเนื้อหาระดับทองคำ แต่แน่นอนว่านิตยสารทั้งฉบับนี้จะไม่ออกพร้อมกัน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทรัพยากรของเสี่ยวจ้าน นิตยสารก็ฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด ด้วยเหตุนี้ แฟนๆที่ชื่นชอบเสี่ยวจ้าน จะสามารถเห็นการต่อสู้ในนิตยสารที่สดใหม่ได้ นอกจากนี้ ทรัพยากรของเสี่ยวจ้านบนหน้าจอภาพยนตร์นั้นยังคงดีมากอยู่เสมอ ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขานั้นหวานและเค็ม ไม่ว่าจะแนวของความทันสมัย มีทั้งโบราณ และควบคุมสไตล์ใดก็ได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเว่ยอิง ในอดีต กุยเอในภาพยนตร์สารคดี หรือกูเวยในการแสดงละครในเมืองสมัยใหม่ ละครของเขาไม่ว่าจะออกอากาศไปแล้ว หรือจะออกอากาศในเร็วๆนี้ เขาก็สามารถชนะใจแฟนๆได้มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาพถ่ายของละครของเซียวจ้าน หลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการของละครเครื่องแต่งกายโบราณ อีกูเหยา ซึ่งก็ได้ร่วมมือกับเรินหมิน ในครั้งนี้ได้กระตุ้นปฏิกิริยาของผู้คนได้มากมาย เราต้องยอมรับว่าชุดโบราณของเซียวจ้านนั้น หล่อมากจริงๆค่ะ สำหรับเซียวจ้าน เราสามารถพูดได้ว่าทรัพยากรในทุกด้านได้รับการฟื้นฟูแล้ว และการพัฒนาในอนาคตของเขาจะราบรื่นอย่างแน่นอนค่ะ ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ธุรกิจ และนิตยสาร ทั้งหมดนี้ล้วนกำลังบานสะพรั่ง และเรายังคงตั้งตารอที่เซียวจ้าน จะนำความตื่นเต้นที่แตกต่าง และหลากหลายสไตล์มาให้เรา และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ